กราบสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่ช่องพีหนึ่งสองห้าศูนย์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เราอยู่เกม Zone โฟร์ Extreme กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็เป็นวันอัพ patch ประจำสัปดาห์วันที่ ยี่สิบสาม กันยานะครับผมก็วันนี้นะผมก็มีดันใหม่เข้ามานั่นเองนะครับผมก็คือดัน Furious Park นั่นเองนะครับผมก็มีของใหม่มาด้วยนะเพื่อนๆก็วันนี้เราจะมารีวิวของใหม่จากดัน Park และก็ Max Ranking นั่นเองตัวนี้นั่นเองครับ นี่ก็เลยกดไปตรงนี้นะครับเผื่อใครไม่เห็นนะ ตรงนี้ Ranking Reward ตัวนี้นะครับผมก็เราสามารถที่จะเก็บจนถึง ระดับ Gold หนึ่งนั่นเองที่จะได้รับปีกตัวนี้ไปนะครับ ตัวนี้ก็มี status ด้วยนะเพื่อนๆต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็ผมได้เอามาใส่แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆนี่นี่ผมเอามาใส่แล้วมี status ที่ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ คีเหลืองบวก สิบสองจุดห้า คีเมตสิบห้า นั่นเองนะครับ ไม่สามารถอัปเกรดได้นะครับ และก็ไม่สามารถแลกเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับ เฮ้ยแต่ว่าไอไม่สามารถรับอ่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ไม่สามารถอัปเกรดได้เนี่ย อาจจะเป็นเพราะมันของ เจ็ดวันหรือเปล่าที่ทีมงานให้มารีวิวนั่นเองนะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่ามันอัปเกรดได้หรือเปล่านะครับ ต้องรอดูนะ คิดว่าน่าจะอัปเกรดได้แหละมั้ง เพราะว่ามันของอ่าจากไอเนี่ยเนาะนี่ครับผมค่อนข้างสวยเลยนะครับ สีฟ้านะครับ เพื่อนๆก็สวยงามมากเลยนะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ทางด้านปีกนะมีออร่าแบบเหมือนเป็นพายุหิมะตกลงมาจากปีกด้วยนะครับ ต่อมาครับผมตัวนี้ เดี๋ยวเราจะเป็นการอธิบายตัวนี้ด้วยนะ ว่าจะได้ยังไงนั่นเองนะครับ ปีกตัวนี้เป็นปีกที่ค่อนข้างเท่มากเลย ชื่อปีกว่า ปีกของเนฟิฟิลิฟิลิฟิลิปอ่ะฟิลิปอ่ะลิ้นอาจจะพันนิดนึงนะครับ ก็คือปีกของเนฟิลิปนั่นเองนะครับ ตัวนี้ชื่อของมันนั่นเองนะ เป็นภาษาไทยนั่นเองนะ ก็ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวนะ ตัวนี้สวยงามมากนะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ใช่ป่าวะ ชื่อไทยเนาะ เออ น่าจะชื่อไทยแหละนะครับ ถ้าผมอ่านผิดขออภัยแล้วกันนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะเป็นปีกที่เน้น crit mage นะครับ ตัวนี้เอามาใส่ทับโคนได้นะเพื่อนๆ เออ แต่มันก็เท่ดีนะ ผมว่าเนี่ยถ้าเป็นปีกสีแดงเงี้ยกับสีแดงอย่างเงี้ย ผมว่ามันดูเท่กว่านะ ผมว่ามันเอาแยกมาแบบนี้มันดูแบบแปลกๆอ่ะนะครับ ก็ดูแปลกๆนะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะขึ้น อ่าตารางให้ดูแล้วกันว่ามันได้ยังไงนะครับ อีกอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูในร้านแล้วกันนะครับ ก็คือ ปีกตัวนี้สามารถได้จากบอส Park นะครับผมที่เป็น hard ตัวใหม่นั่นเองนะครับ เป็นระดับ hard ตัวใหม่นั่นเอง ก็คือมันตกจากบอสเลยโดยตรงและ ต้องบอกไว้ก่อนนะ มันมีโอกาสแค่มันบอกมันแค่บอกว่ามีโอกาสเท่านั้นนะครับ ก็คือ มีโอกาสแล้วก็ ใช้หินในการแลกด้วยนั่นเองนะครับ คืออย่างละหนึ่งร้อยก้อนนั่นเองนะครับ ก็มาแลกได้ตัวร้านตัวนี้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ นี่เลยนะครับ อย่างละร้อยก้อนนะครับ ก็ค่อนข้างยากนะ ผมลงไปทั้งหมดสามรอบสี่รอบแล้วลงคนเดียวแล้วนะครับ ก็ไม่ไม่ ไม่ไหวครับเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ได้พูดผิดขออภัยนะครับ ก็คือไม่ได้มันยากมาก ผมว่าตรงนี้ทีมงานอาจจะต้องปรับเรทหน่อยหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจแลกเปลี่ยนได้ด้วยนะเออน่าจะไปขายได้ด้วยนะเนี่ย เออรุ่นใหญ่น่าจะชอบนะ นี่ไงจำนวนที่ สามารถอัปเกรดได้คือหนึ่งแต่ตีบวกได้เนี่ยคิดว่าน่าจะอัปเกรดได้เนาะ ถ้าจะเป็นตัวนี้แต่อีกตัวหนึ่งผมไม่แน่ใจนะครับว่าอัปเกรดได้หรือเปล่าดูดิมันเขียนเหมือนกันป่ะถ้าเป็นของเช่านั่นเองเดี๋ยวขอดูก่อนนะ อ๋อเป็นของเช่าน่าจะ ปกติไหมอันนี้ผมก็อาจจะ มึนๆเองนะครับผมตัวนี้ก็วิธีในการได้รับก็อย่างที่ผมอธิบายไปนะครับก็คือได้จากบอสโดยตรงนะครับบอสตัวใหม่นะครับแล้วก็ ตัวนี้ก็จะ drop จากบอสทั้งหมดนะห้าสี่ทั้งหมดนะครับ drop จากบอสทั้งหมดนะก็ค่อนข้างยากนะเท่าที่ดูนะครับเดี๋ยววันนี้เราลงให้ดูนะครับ นะครับว่าลงไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวมาลองดูอีกทีนึงแต่ว่าผมลงเออลงไปครั้งหนึ่งมั้งไหวนะครับแต่ว่า อาจจะไม่เอสนะ <laughs> ลงให้ดูแต่อาจไม่เอสนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะผมว่าเป็นไงบ้างครับผมไปรับชมกันครับโอเคครับผมคือตรงเนี้ยวิหกเล่นง่ายมากเพื่อนๆแค่กด E กด E สองรอบครับผมตายจบครับ คือตัวระยะไกลเนี่ยมันจะเล่นง่ายช่วงแรกๆแต่ช่วงหลังๆมันจะเล่นยากมากเพื่อนๆนะครับต้องบอกไว้ก่อนแรกๆเหมือนง่ายมากเลยแต่หลังๆมันจะยากนะเพื่อนๆอ่ะสองทีครับผมตายครับแต่มันจะมีบอสด้วยรอบนี้นะครับเรียกว่าบอสดีวะมันก็ไม่ใช่บอสขนาดนั้นหรอกนะแล้วก็มันต้องบอกไว้ก่อนว่าดันเนี้ยมัน drop by X หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัว ตัว monster นะครับค่อนข้างดีเลยนะครับบัตรราคา สองแสน แต่คุณได้ คุณได้อ่าคุณได้ by X ที่แน่ๆอยู่แล้วอะเนาะก็คือดีมากเพื่อนๆนี่ E ไป E ไปครับผม แต่ก็ต้องดูดีๆด้วยนะมันมีตัวเพิ่มเลือดด้วยเห็นไหมไอ้ตัวเนี้ยมันตัวป่วนอยู่พอสมควรนี่ปึ๊บปึ๊บเนี่ยผมขอเตะไปหน่อยๆแล้วกันผมอาจจะไม่รีบจบนะเพื่อนๆเพราะว่า by X ค่อนข้างสำคัญนะครับเออไปแลกอย่างอื่นได้ปึ๊บจบไปเลยแล้วกันเพราะว่าเตะหมดแล้วตายหมดแล้วเก็บหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับผม ต่อไป เดี๋ยวมันก็เล่นง่ายในช่วงแรกๆเดี๋ยวมันจะช่วงเข้าสู่ไอ้ตรงนู้นอ่ะมันจะเล่นยากนิดนึงตรงเนี้ยมันเล่นเล่นง่ายอยู่แล้วปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ยมันก็เล่นง่าย เล่นง่ายง่ายครับผมไม่ยากไม่ยาก แต่ห้องบอสเนี่ยผมแนะนำนะว่าไม่ต้องเน้นกด E เยอะนะครับเพื่อนๆผมลองทดลองเล่นมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเล่นกับเพื่อนหรือจะเล่นแบบคนเดียวเดี่ยวๆนะครับแนะนำว่าไม่ต้องกด E เยอะถ้าฆ่าตัวที่มันตายหมดแล้วก็ปล่อยเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บหนึ่ง พวกนี้แม่ง ฆ่าทีละตัวแล้วกันนะครับ เฮ้ย ยังไม่ตายเหรอ แหม กดคิวอ่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแหมโหดูดิ บายเอ็ก ตกเต็มเลยเก็บไม่ทันแล้วมั้งอ่ะ เห็นปะคือ แต่ว่าผมมองว่าหลังจากเนี้ย บายเอ็ก น่าจะราคาถูกแล้วเพื่อนๆ บายเอ็ก น่าจะราคาถูกแล้ว ไม่ต้องห่วง ราคาน่าจะถูกครับ โอเค เราเก็บไปให้หมดครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ อ่า โอเค ตาย ปึ๊บ น่าจะเก็บทันอยู่มั้ง เออ แล้วก็มันมี มันมีโอกาสในการ drop ผงเวย์โปรตีนด้วยนะเพื่อนๆ บอกไว้ก่อนนะ สำหรับดันใหม่ค่อนข้างที่จะดีมาก ค่อนข้างจะดีมากเลย drop แผงอ๋อ drop แผงเฉย drop drop ผงเวย์โปรตีนด้วยนะครับ ค่อนข้างที่จะดี เห็นปะเนี่ย drop แล้ว drop แล้ว เนี่ย ถ้ามัน ถ้ามันเจอตัวเนี้ยเราไม่ต้องเน้น E ครับเพื่อนๆ เตะมันไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ถ้า E มันก็จะจบหน่อย เดี๋ยวเพิ่งถอยออกมาก่อน เราต้องถอยออกมาก่อนนะเพื่อนๆ เนี่ยผงเวย์โปรตีนตกเห็นปะเก็บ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  ไม่น่าจะมีราคาแล้วมั้งผงเนี่ย <laughs> drop ง่ายขนาดนี้ อ้าว เวรกรรม เอ๊ยยังไม่ตายอีกเหรอ นี่ ปึ๊บปึ๊บ โอเคสวยครับ มัน มันเล่นง่ายนะ มันเล่นง่ายมาก แล้วก็ ไอ้กล่องอ่ะ มันมีกล่อง อ่า มันมีกล่องมาใหม่ เอ้ย มันเป็นกล่องเดิมเนี่ยแหละ แต่ว่ามันเป็นการอัปเดตใหม่เนาะ คือกล่องมันไม่มีไอ้นี่ละ กล่องมันไม่มีพวกแรกไอ้พวกหนึ่งบ้างสองบ้างแยกแล้วนะเพื่อนๆ คือมันมีแต่ drop รวมละ เนี่ยเราอาจจะเล่นยากนิดนึงนะเพื่อนๆ ถ้าเรา E ไม่ได้เนี่ย มันจะเราจะเล่นยากนิดนึง แต่ก็พยายามฝืนให้มันกระทืบเราแล้วกันนะ เออฝฝืนให้แล้วมันกระทืบเรา เราไม่ต้องไปกด E ไม่งั้นคือบอสมันก็จะกดเนี่ยไอตัวกัน E มันก็จะกด อืม อย่างน้อยก็คือไม่ให้มันกดทีอ่ะ พูดง่ายๆ มันช่วยป้องกันเรื่องการกดถี่ครับ มันกดถี่เกินครับบางทีอ่ะ นี่ ปึ๊บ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  นี่ไป เนี่ยครับ อ่ะ โอเค ปั๊มยาไปครับผม มาห้องบอสเนี่ยกูบอกเลย ของจริงครับ <laughs> แต่ผมแนะนำนะ วิธีการเล่นยังทรงเดิม เหมือน park ธรรมดาเหมือน park hard อะ ที่เราใช้วิธีในการวน เรายังวนได้ แต่ผมอาจจะลงช้ากว่าช่องอื่นนะ หรือว่า อ่า ลงช้ากว่าที่ท่านวันลงแล้วกันนะครับผมที่แกรีวิวให้ดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้แบบว่าผมไม่ได้เล่นเซตที่มันเล่นง่ายอ่ะเพื่อนๆผมเล่นเซตที่มันเล่นยากหน่อย นะครับ มันก็อาจจะมีร่วงบ้างนะครับสำหรับตรงนี้ก็เอา เราเน้นเก็บของดีกว่า <laughs> เน้นเก็บของบ้างนะครับเพื่อนๆเอ้ยนี่ไงเวโปรตีนเว จะเขียนเวอร์เฉยเอ้ยจะอ่านว่าเวอร์เฉยเนี่ยผมแม่งโดนอีไม่ตายเว้ยคือถ้าถึกอ่ะแม่งเล่นง่ายเว้ยเพื่อนๆเห็นไหม ปึ๊บอืม ปล่อยตายเลย ปึ๊บ E ก่อน โอเคหลังจากนั้นไม่ต้อง E แล้วเพื่อนๆ เดินออกมาแล้วก็ เตะอย่างเดียวเลยครับ เตะหนึ่งทีแล้วก็ E ก็ได้นะมันใช้สูตรนี้ได้ครับ มันใช้สูตรนี้ได้เหมือนกัน เตะหนึ่งทีแล้วก็ E โอเคเหลือตัวนี้ละ เราเก็บทีตัวก่อนก็ได้ครับไม่ต้องรีบ อุ้ยน่าจะตายอันนี้โอเค ผมไม่รู้ว่ามันมีอีกชุดหนึ่งหรือเปล่ามีอีกชุดอีกเหรอ อ่าเดินถอดมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เอสช่างมันผมไม่ได้สนใจอยู่แล้วครับเอาแค่เราผ่านก็พอแล้วเพราะว่ามันไม่มีมันไม่มีบอสควีนเพื่อนๆ <laughs> ไม่จำเป็นต้องเอสแต่ว่าเอสอาจจะได้เงินเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มั้ง เราเดินบนก็ได้นะ อืม เราไม่ต้องสนใจครับ เดินให้บอสมันมาแบบไอ้นี่นิดนึงอ่าโอเค ให้เราได้แบบใส่บอสหน่อย พยายามอย่าไปมุมนะเพื่อนๆอย่าไปมุมอย่าไปมุม เนี่ยมีจังหวะ เราก็เตะแค่นั้นเอง ฮึบมันกดพอดีผมเห็น ฉลาดนะโอ้ยโอ้ยโอ้ยติดตันติดตัน <laughs> แต่ผมว่ามันสนุกดีว่ะมันสนุกดีมันสนุกดี คนมีของอะสนุกแต่คนไม่มีของผมไม่รู้ <laughs> เอ้าโดนด้วยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นขออภัย ทีเดียวก็ตายแล้วสวยครับนี่ ผมตายไม่เยอะนะ ปีกมาไหม อุ้ยนี่ไงมาละ เวอร์มาแล้วครับไอหินแดงหินแดงออกแล้วเพื่อนๆลงทั้งหมดห้านาทีครับผมแต่อันนี้คือต้องบอกไว้ก่อนว่าลงคนเดียวนะแล้วก็เป็นเซตที่ เล่นยากอยู่เหมือนกันนะวิหกแต่ว่าผมก็มองว่าวิหกไรเดอร์เนี่ยแล้วก็กระบองเนี่ยเป็นตัวดีอยู่เหมือนกันนะนอกนั้นผมก็ ยังไม่รู้ว่ามันจะลงไหวหรือเปล่านะก็ยังเป็นกล่องอยู่เหมือนเดิมนะครับเออ ถือว่าลงได้นะเพื่อนๆวิหกนะครับวิหกถือว่าแจ่มเลยนะครับผมว่า อืมเพราะวิหก status มันดีอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆต้องเข้าใจด้วยว่าแม่งวิหกแม่งตัดดีเว้ยหรือท่านจะใส่บอสซับมาก็ได้นะก็แล้วแต่ท่านนะครับเออถือว่าใช้ได้นะตัดผมก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับการลงดัน ดันนี้เลยดันแดงเรียกว่าดันแดงได้ไหมดันแดงปาร์คมันเรียกง่ายๆได้ไหมเออเพราะว่าชื่อมันก็ชื่อยากเนาะบอสบอสฟีเลียฟีเลียอะไรเนี่ยแหละอืมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวโชว์อีกทีหนึ่งแล้วกันสำหรับปีกนะครับก็มีปีกสองอันนะครับผมที่เข้ามาใหม่นะครับอ่ะโชว์โชว์โชว์ฝั่งนี้ก่อนนะครับนี่เท่ๆเลยนะครับ แล้วก็แมตช์ ranking ไปเล่นได้นะเพื่อนๆนี่ตัวนี้นะครับไปหามาได้นะครับผมเท่ๆเลย โอเคประมาณนี้เพื่อนๆก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามด้วยกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับผม
You don't wanna fuck with me. A slow burn like a disease. Just tell me that I can and I'll show you things that you couldn't believe. Just tell me that I can.